พัฒนาตามเส้นทางนะครับ <coughs> นะครับวันนี้ไลฟ์พิเศษเฉพาะกิจนะครับ การพัฒนานะครับ <coughs> พัฒนาครับไลฟ์สดพิเศษพัฒนา พัฒนาหมู่บ้านนะครับ ไลฟ์สด
เขานำหาตัวหอยอยู่จะไปไล่
<laughs> ไลฟ์สดอยู่
ธรรมดาต้องหาอยู่หอด
ยัดยืมโทรศัพท์เนี่ย บ่ กูที่อ่านกำลังไลฟ์สดอยู่นี่นะ
ตัดไปก็ได้
โอ้ ขามหวานเครื่องรถนี่กินเอาเด้อนี่ เนี่ย ขามหวานตา วันนี้มาพัฒนานะครับ
เรื่องนี้จะ โฆษณาเด้อคนหลาย คนหลายโฆษณาไปไหนบ่ติด
เครื่องกูยิงบ่ติดคนนี้ เครื่องยิงบ่ติดคนนี้เครื่อง เมื่อย
อืม
ขอ
ฝากก่อน
อะไรซื้อ พาแนะนำ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
นำรถ
อันนี้มาดูการพัฒนาจิตอาสาบ้านคำอ้อหมู่ 7นะครับ มาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้เมียนแล้วบ่
โอ้ยบ่สู้พายนะ
พ่อใหญ่รับผิดชอบพ่อใหญ่ เมียนต้นไม้ข้าเจ้า
เห็นไหม
จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ <coughs> ตอนนี้ทางโค้งครับต้องเอาไม้นี่ออกจากครับ จากทัศนวิสัยในการเข้าโค้งไม่ดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครชมแล้วก็ ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จิตอาสา จิตชาวบ้านจิตอาสาบ้านคำอ้อหมู่เขตตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้กำลังมาพัฒนาครับ <coughs> ไลฟ์สดอยู่น้อง ไลฟ์สดเด้นี่ ไลฟ์สด YouTube พัฒนาไหลทางโค้งครับ มันบดบังทัศนวิสัยนะตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุครับรถชนกันครับ เลยต้องมาเอาที่มันบังสายตานะครับ เวลาเข้าโค้งครับ ขอบคุณนะครับสีละดวงตานะครับ ภาพคมชัดไหมครับ <coughs> เบน พ่อสับ มาเปิดเบิ้งนี่นะมันไลฟ์บ่
เน็ต
เดี๋ยวกระจายเน็ตให้
บ่
เปิดเบิ้งข้าวเดียวนี่นะไม่ได้เบิ้งโดน เบิ้งข้าวเดียวนี่แม่ว่ามีคน ว่ามันภาพชัดบ่นี่นะ ว่ามันภาพชัดบ่นี่นะ
เขาที่นี้หมดแล้วจะอยู่เมืองยังอยู่นี่
ฮะ
เขาที่นี้หมดแล้ว
เนี่ยก็
เขาที่ไปแล้ว
โอ้ไปใส่อีกไปใส่อีก
แล้วเลยดิวัดกันมาแล้ว
ว่าไม่ได้ไปวัดมื้อเช้าเนาะเสียดายไว้ <coughs> ข้านหินขนหินเขาตารางเฮียนอยู่
เจ้าบุคคลนั่น
เออ
โอ้โหมีเป็นการเป็นงานใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้ไปทายท่าบอกนะ
เออ
แล่นโมโหนี้ มันค่อยเห็นกันหลังมันค่อยเอ้ย
แม่นขอบคุณหลายๆครับทุกคนมาเลย เขาจะบอกว่าตาคิดกันอยู่
เหมือนแล้วบ่มื้อนี้เหมือนแล้วบ่
นะครับมาแล้วครับ
เรารถไปหาที่เขาแล้วบอกให้เขา
โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ
ครับขอบคุณหลายครับ
แล้วเจ้าว่าตัวนี่ โอ้ข่อยลักลอยบักขามเจ้าเดียวนี่ <laughs> เพราะว่าแม่ขามหวาน <coughs> ภาพคมชัดไหมครับพี่น้องคมชัดไหม ภาพคมชัดไหมครับ
ไปบ้านกันไปพัน
อายัดมา
ต่อย สอยัดสอยัด
ตัวไปได้เรื่องเขาจะขึ้นทั้งคุณเลย
เออเขาก็จะไปจอยเงี้ยพุ่มเลย
ตัวไปลูก
<laughs> ให้เพิ่มพลังบ่อยเพิ่มพลังบ่ <laughs> ขอบคุณนะครับ ตอนนี้มาเอาไหลทางออกมานะครับตามไหลทางนะครับ ขอบคุณนะครับ5 ล้านดวงตานะครับ เราจะพาไปดู ภาพคมชัดไหมครับคมชัดไหมพี่น้อง ภาพชัดบ่ครับ ภาพชัดบ่ บอกแน่ครับภาพชัดบ่ จะพาไปเบิ่งหน้าปังจะเข้าครับพี่น้องบัดนี้ลงโดนเนาะ จะพาไปดูหน้าปรังจะข่าวนะครับพี่น้อง พาไปเบิ่งหน้าปังนะครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งหน้าปรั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 ง หน้าปรังหน้าปรังหน้าปรัง หน้าปรังหน้าปรัง ข้าวนาปรังนะครับ นาปังพี่น้อง งามบ่งามบ่ข้าวนาปังเด้อ เห็นบ่พี่น้องข้าวนาปังเด้อ ข้าวนาปรังข้าวนาปรัง ข้าวนาปรัง ชมข้าวนาปังครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ดูบรรยากาศข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาปังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่มารับชม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง สวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ